Yeah. สั่งอะไรก็ไม่สั่ง
สวัสดีเช้าวันที่สองในอิสตันบูล เดี๋ยววันนี้เราจะไปเอ่อมัสยิดกัน เพราะว่าที่เนี่ยเมืองเนี้ยคือมัสยิดเยอะมาก แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่มันเกี่ยวกับพวกศาสนาอะไรเงี้ย มันก็จะมีหลายย่านที่ตึกมันดูแบบแปลกตาอะไรเงี้ย เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าเราจะได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ตอนนี้กำลังแปลงร่าง พร้อมแล้วจ้า
เย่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 
Let's go let's go ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกิน breakfast กัน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่ง โอ้ยหนาวมาก
ตรงนี้ก็สวย
เหมือนอยู่ยอดดอยอะตอนเช้าแบบ feel เดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้น หนาวมาก ให้ดูบรรยากาศรอบๆ
โอ้ยฉันว่าแล้วฉันลืมอะไร ลืมใส่ที่ปิดจุก
ไปใส่ไหม
โอ้ยชีวิต
เรามายืนให้แดดมันอบอุ่นร่างกาย เพราะว่าหนาวมาก
ตามข้างทางนะคะก็จะมีคาเฟ่อะไรแบบนี้น่ารักมาก เมืองแห่งคาเฟ่ของจริง
เช้าวันนี้นะคะเราเริ่มเที่ยวกันอากาศเย็นสบายเหมาะกับการเดินมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะเน้นการเดินเป็นหลักนะคะ เพราะว่าสถานที่ต่างๆที่จะไปเนี่ยไม่ได้อยู่ไกลกันมากค่ะ อันนี้ระหว่างทางเราก็มาเจอร้านขายของที่ระลึกเล็ก ๆ ของคุณลุงนะคะ น่ารักมากๆเลย มีถ้วยจานชามแม่เหล็กติดตู้เย็นแล้วก็พวงกุญแจคล้ายๆกันทุกร้านเลยค่ะ ถึงแม้ว่าอิสตันบูลจะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของตุรกีนะคะ แต่ว่าอิสตันบูลเนี่ยก็ไม่ใช่เมืองหลวง เพราะว่าจริงๆแล้วเมืองหลวงของตุรกีมีชื่อว่าเมืองอังการา ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับสองรองจากอิสตันบูลค่ะ
เรามาถึง Starbucks แล้วนะคะ กินอะไรรองท้องตอนเช้า ได้ strawberry cream cappuccino แก้ว raspberry cheesecake
แต่เช้า
น้ำตาลพุ่ง เราต้องการน้ำตาลเพื่อการเดินอย่างหนัก
ชนหน่อยชนหน่อย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปถ่ายรูปเป็นเหมือนกับตึกแถวสีสีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะถ่ายรูปสวยไหม แล้วแมวที่นี่แบบอ้วนมากทุกคน
เครื่องเงินน่ารักมากเลยอ่ะ
เหมือนเขาแบบอยู่ดีกินดีกันอะแบบมีอาหารการกิน
ดูดิแบบ
ถึงแล้วนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นแบบ feel ตึกสีๆแบบนี้ถ่ายรูปน่ารักดี เห็นไหมคะ ตรงนี้มีคนสู้กับแมวอยู่
โอ้โดนเล็บ
อ้วนมากอ่ะ แบบฮะ
ที่
They never exist this country. It's a imaginary country. <laughs> Special shoes and silver.
อ๋อ silver.
Do you like silver? It's miracle day, ladies. Do you believe in miracles?
เราได้มาติดอยู่ที่แถวของ
บาซิลิกา
บาซิลิกา เป็น feel แบบว่า
อุโมงค์น้ำ
อุโมงค์น้ำโบราณ
เหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่ มีงูอยู่ข้างใน
แล้ว แล้วสรุปเขาเอาไว้ทำอะไรนะ
เอาไว้เก็บน้ำตอนข้าศึก
ไม่รู้
ปิดล้อมเมือง
อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดนะคะ ก็คืออุโมงค์เก็บน้ำบาซิลิกา โดยเป็นสิ่งก่อสร้างของชาวโรมันในอดีต เป็นอุโมงค์เก็บน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดานับร้อยร้อยแห่งในอิสตันบูลค่ะ อ่างเก็บน้ำใต้ดินแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยคริสตศตวรรษที่ หก ความโดดเด่นก็คือมีเสากรีกต้นสูงใหญ่ค้ำเรียงรายเป็นแถวถึง สามร้อยสามสิบหก ต้น และอุโมงค์แห่งนี้สามารถจุน้ำได้มากถึง แปดหมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เมตรค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในอุโมงค์น้ำนะคะ มันเป็นอุโมงค์ที่แบบสมัยก่อนเวลาข้าศึกมาตีเมืองใช่ไหม เขาก็จะเหมือนกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้นะคะ แล้วก็เอ่อข้างในนี้มันก็จะเป็นใหญ่มากๆทุกคน ก็คือมันจะเป็นเนี่ยอุโมงค์น้ำแบบนี้ แต่ว่าที่นี่เนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวเยอะมากๆ เป็นสถานที่ที่แบบว่าจะต้องมาชมนะคะ มีค่าเข้าหกร้อยลีลาทุกคน แต่ว่าสวย ให้ดูบรรยากาศข้างใน
จุดนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ถ่ายรูปโดยเป็นหินรูปเมดูซ่ากลับหัวค่ะ โดยมีความเชื่อว่าหัวของเมดูซ่าถูกนำมาใช้เพื่อปกป้องโครงสร้างขนาดใหญ่และสถานที่พิเศษต่างๆในยุคโบราณ และอุโมงค์แห่งนี้นะคะ ก็ได้มีหน้าที่ทำการกักเก็บน้ำและส่งไปยังพระราชวังต่างๆใกล้เคียง จนสถานที่แห่งนี้ค่อยๆหมดความสำคัญลงและได้ถูกค้นพบอีกครั้งในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบหก ค่ะ ในปัจจุบันอุโมงค์น้ำแห่งนี้นะคะ ก็ถูกบูรณะและเปลี่ยนไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและยังเป็นสถานที่ถ่ายทำหนังเรื่องเจมส์บอนด์อีกด้วยค่ะ
ไอหมานั่นต้องหนาวแน่เลยนอนตากแดด
ตอนนี้ เรากำลังมาต่อแถวเข้า
บลู
Mosque
คนอื่นอ่ะ มันก็ตอนนี้เราจะมาเข้าแถวเราต้องตอนนี้เราจะเข้าแถวบลูมอดเราต้องเน้นชื่อสถานที่ไง
Blue Mosque คิวยาวมากค่ะทุกคนตอนนี้ แล้ววันนี้มันเป็นวันเสาร์ทุกคน คนมันก็จะเยอะประมาณนี้เลยนะคะ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
วันหยุดเนาะ ส่วนใหญ่จะมีเป็นแบบเป็น feel group tour แต่ว่าเรามาด้วยตนเอง อันนี้คือแถวเข้านะคะทุกคนยาวมาก แต่ว่าแถวขยับเร็วอยู่ แล้วก็รอบๆนี้ก็จะมีเป็น feel ของขาย
ก็เดินสวนออกมา
อากาศดีแบบเวอร์เวอร์ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน Blue Mosque แล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็น mosque อายุหลายร้อยปี ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ควรจะต้องมา
แต่ว่า กระเบื้องโมเสสพวกเนี้ยมันเป็นของ
คนเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างในนะคะ
และสถานที่แห่งนี้ก็คือ Blue Mosque หรือว่ามัสยิดสีน้ำเงินนะคะ ภายในถูกตกแต่งด้วยกระเบื้องสีน้ำเงินกว่า สองหมื่น ชิ้น สถานที่แห่งนี้นะคะยังถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนา แต่ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ในระหว่างที่ไม่มีการประกอบพิธีค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นมัสยิดสีน้ำเงินแห่งเดียวของโลก โดยสร้างขึ้นในสมัยสุลต่านอาเหม็ดที่หนึ่ง สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นมัสยิดที่ต้องการสร้างเพื่อเอาชนะให้มีขนาดใหญ่กว่ามหาวิหารเซนต์โซเฟียของศาสนาคริสต์ที่อยู่ตรงข้ามกัน โดยปกติมัสยิดอื่นๆจะมีหอสวดมนต์เพียงสี่หอ แต่ที่นี่สร้างถึงเจ็ดหอเพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่ค่ะ ด้านนอกรอบๆบริเวณอาคารก็จะใช้เป็นที่ฝังศพของกษัตริย์และราชวงศ์และยังมีสวนสาธารณะสำหรับนักท่องเที่ยว สามารถเดินชมพักผ่อนได้รอบๆ
นี่นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านอาราลัสนะคะ ก็เป็น rooftop mosque
นี่ใน mosque
ทะเลด้วย
ใช่ mosque มีสองที่เลยนะคะ เป็น mosque ใหญ่สองที่ Blue Mosque กับฮาเกียโซเฟียเห็นไหม แต่ความจริงมันเห็นอยู่นะ
แต่ว่านี่ว่าไม่ค่อยมีที่ถ่ายรูปเท่าไหร่ถ้าจะมาถ่ายรูปไปเซเว่นฮิลดีกว่า
อืม
เขามีเป็นระเบียงอะไรแล้วก็เห็น mosque ชัด
ใช่แต่ว่าเซเว่นฮิลคนเต็มใช่ไหมคะ
เราก็เลยมาที่นี่แทนนะคะ ก็มาดื่มด่ำบรรยากาศอาหารแรงมาก จบการรีวิว จะสั่งอะไรก็ไม่สั่ง ไม่ขาย Card Apple Pay
กูยังถ่ายอยู่อะ
มีหลักฐาน กดอ่านแล้วใช่ไหมเอ่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้ว
มาแล้ว
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวจะให้ดู sea view เอโน
อะไรอะ
สวยนะเนี่ยกล้องกล้องสวยมากเลย ใช่ไหมแต่ว่าเฮ้ยทำไงเราถึงจะเลิกขมวดคิ้วอ่ะ ก็คือก่อนหน้านี้ไปฉีดโบท็อกซ์แล้วโบมันอยู่ไง พอมันโบท็อกซ์มันเลิกอยู่แล้วมันก็กลับมาขมวดคิ้วเหมือนเดิม
ฉันก็ขมวดตลอดแต่ว่าพยายาม
พอตึงหน้าผากหน้าเหมือนกับปะจะดูดิ
ไปกันต่อค่ะทุกคนเรากำลังเดินไปที่สถานที่ถัดไปนะคะ เป็นมัสยิดเหมือนกัน แต่ระหว่างทางเดินเนี่ยเราก็จะผ่านตลาด ซึ่งก็มีของขายเยอะมากรวมถึงร้านอาหารด้วยค่ะ บรรยากาศคึกคักมากๆเลยใครมาเดินต้องระวังของมีค่าดีๆด้วยนะคะ
อันนี้ก็คือ mosque อีกอันหนึ่งที่ สถาปัตยกรรมสวยงาม เราจะเข้าไปดูกัน
สถานที่แห่งนี้นะคะ สร้างเพื่อเป็นเครื่องบรรณาการให้แก่สุลต่านสุเลมานในปีคศ หนึ่งห้าห้าเจ็ด ความพิเศษของสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็คือสามารถมองเห็นวิวเมืองอิสตันบูลได้อีกด้วยค่ะ วันนี้เดินมาทั้งวันทุกคนเริ่มหิวแล้วเราก็เลยไปหาร้านหม่าล่าร้อนๆกินกันค่ะ มาต่อด้วยร้านชาระหว่างทางกลับโรงแรมค่ะ
เราได้ฟรี เนื่องจากความงามของพวกเรา
ฉันใส่แว่นนี้แล้วก็เหมือน ลูกตาแมงวัน
คุณอาป้ามาแล้ว
กินกับซีพอดีเลย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราออกมาข้างนอกกันค่ะ เราจะไปไหนคะ
คืนนี้เป็น night life นะคะ เรากำลังจะเดินไปที่บาร์กัน
วันนี้ดูนะคะ โอเค นะคะทุกคนหลังจากที่ตลอดชีวิตที่ซาอุและตุรกีถูกทักว่านี้ห่าว วันนี้เป็นวันแรก สวัสดีค่ะ สบายดีไหม
ใช่ วันนี้เป็นวันแรกที่เรามีสัญชาติไทยอย่างถูกต้องนะคะแบบทุกคนทักเราว่าสวัสดีค่ะสบายดีไหม แต่เราก็ตอบกลับไปว่า Mabuhay
อุ้ยเขาดูลูกแมวกันเหรอ
เมืองนี้มีแมวอยู่ทุกซอกทุกซอย ใครที่ชอบแมวเนี่ย ต้องห้ามพลาดนะคะ
แล้วก็แมวที่นี่ไม่เหมือนแมวซาอุค่ะ เพราะแมวที่นี่ดูอุดมสมบูรณ์ดูแล้วไม่น่าร้องไห้
เจริญอาหารแมวอ้วนทุกตัว
แต่ถ้าเดินซาอุเห็นแมวแล้วอยากร้องไห้
แมวแบบหนังหุ้มกระดูกอะทุกคน
แล้วก็เป็นแผล
ตัวกระจิ๋วเดียวเท่านั้นทุกคน
I'm just
ทำไมมันสั่นอย่างนั้นวะ
หนาว
นึกว่ามันกลัว
ใช่
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ The The Irish Bar นะคะ เราเจอบาร์นี้โดยบังเอิญแล้วเราก็ไปหลอก supervisor บาร์คน เราได้ชีชาฟรีนะคะเรา ป๊อปคอร์นฟรี แล้วเราก็ได้ discount สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย นะคะเราก็ได้มาแล้วชีชาทุกคน Maybe I'm gonna be the second if the room is hot, so I'm gonna take a shower.
No, I'm not gonna take a shower. Because
Every night talking sweet and looking fine.
you know, it's like ฮะ เฮ้ ฮะ
I get kinda hectic inside.
ฮะ จะ work หน่อยเฮ้เฮ้เฮ้ ถึงบ้านตอนไหนวะ สงาแต่แต่ report ค่ะ
เราสามารถขี่สกูตเตอร์กลับได้แต่ว่าคือด้วยความที่เรามีตัวเลือกเราก็เลยเดินกลับ
ใช่ไหมเพราะคนสวยอ่ะ
และนี่ก็คือ Blue Mosque หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่
คือถ้าเกิดทุกคนตกใจนะคะ อันนี้ไม่ใช่เวอร์ชันปกตินะคะย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้
เป็นเป็น เป็นร่างที่สองค่ะ
ตอนแรกชื่อเจ้าของช่องชื่อทรายใช่ไหมคะ ตอนนี้ซาร่านะคะ
ชื่อซาร่า
ตอนนี้ซาร่าออกโรงนะ
ไม่ใช่ซาร่า ซาร่าซาร่า
เออ
No ซาร่าเน่
ซาร่า
ขอ
ซาร่า
ซาร่าเน่
ถ่ายรูปขอถ่ายรูปตรงนี้หนึ่งช็อต แขนละหัก ล่าสุดเจเจคนนี้นะคะ เฉียเอ้ย
เริ่มเลยพระบิณฑบาตตีนเปล่าค่ะ
แม่ง อ๋ออ๋อ
ไม่เป็นซินเดอเรลล่าไง
ทิ้งเกิบไว้ข้างหนึ่งค่ะโบ๊ะ เชจะไปไหนอยากตามฉันเลยประเด็นคืออะไรรู้ไหมกลุ่มอื่นเขาบอกทำไมพี่ทรายดูตึงๆ มึงมาดูภาพนี้ ซาร่า นี่คือซาร่าตัวจริงนะ
ด้วยเฮียเอ้ย
สวัสดีจ้า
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 สภาพ นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ คือ ยึดช่องแล้วนะคะ เพราะว่าเจ๊ทรายสติไม่สมประกอบแล้วค่ะ ดูสภาพค่ะ
พรุ่งนี้แมงกะพรุนออกโรงนะคะบอกเลย
นี่นะคะ แล้วเดี๋ยว
สวนสัตว์น้ำ
ผู้จัดการก็หนักใจนิดนึงแต่ว่าผู้จัดการทำอะไรมากไม่ได้ เพราะว่า ต้องดูแลเด็กในสังกัดแบบนี้แหละค่ะ
อีกี้มันเป็นสกอตฮะอีกี้ฮะ
จะได้มีหลักฐานว่าไม่มีใครได้ทำร้ายเจ แต่เจทำร้ายตัวเองนะคะ
นี่ค่ะพรมแดงของซินเดอเรลล่าตัวแดงร่าง
นี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ vlog week นะคะ อันนี้คือ vlog year ค่ะ ถ่ายตลอดปีค่ะทึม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 ใจแล้วค่ะ นี่นะคะ ฮึบ
โอเค
นาตาชาคุณน่ะตัวดี ทุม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 
ถึงแล้ว
ทุม
ไปสืบราชการ
เอากล้องมาค่ะ
หืม
รีวิวค่ะวันนี้เจ้าของช่องเป็นยังไงบ้างคะ ในความคิดคุณ
โอ้ย อนาเตอร์ร่างเลยค่ะทุกคน
รับไม่ได้ ได้ไหม รับได้ไหม
ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อน ขอบอกเลยนะคะว่า ไม่คุณทรายได้ตายไปแล้ว
เคย
ที่เหลือน่ะ
มีแต่
แค่ซาร่านาตาชาโรมาเนอ
ไปค่ะ
กูเจ้านี่นะอ้วอ้วอ้ว